วันนี้จะมาทำข้าวเหนียวมูนสูตร1กิโลกรัมไว้กินคู่กับมะม่วงสุกขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยขนาดพี่ลูกชิ้นทำขนมไทยไม่เก่งทำตามสูตรนี้แล้วออกมาอร่อยมากช่วงนี้เป็นฤดูมะม่วงนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ที่บ้านพี่ลูกชิ้นก็กำลังดกเลยสัปดาห์ก่อนให้พี่ไก่มาสอนมูนข้าวเหนียวไปนะคะวันนี้พี่ลูกชิ้นก็จะลองทำเองข้าวเหนียวมูนเป็นขนมไทยที่ทำง่ายอุปกรณ์ไม่เยอะแต่ว่าต้องมีเทคนิคในการเลือกซื้อของแล้วก็ชั่งตวงสักนิดนึงข้าวเหนียวที่ใช้เป็นยี่ห้อไร่ทิพย์ถุงสีแดงก่อนที่จะนำมานึ่งเนี่ยแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ6ชั่วโมงหม้อนึ่งข้าวด้านล่างจะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะจะทำให้ข้าวเหนียวมีกลิ่นหอมขณะที่นึ่งข้าวเหนียวอยู่เราก็จะมาผสมน้ำกะทิกันนะคะพี่ลูกชิ้นใช้เป็นหัวกะทิล้วนๆ7ขีดน้ำตาลทรายขาว4ขีดเกลือป่น2ช้อนโต๊ะเมื่อครั้งที่แล้วมีดราม่าเรื่องการใส่น้ำมันพืชครั้งนี้พี่ลูกชิ้นก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปจะนำกะทิไปตั้งไฟอ่อนๆให้น้ำตาลกับเกลือละลายพี่ไก่บอกว่าถ้านำไปตั้งไฟแบบนี้จะทำให้ข้าวเหนียวมูนเสียยากเวลาชิมน้ำกะทิต้องมีความเค็มโดดนิดหนึ่งเวลาเอามาผสมกับข้าวเหนียวเนี่ยจะเข้ากันพอดีนำข้าวเหนียวเทมาผสมกับน้ำกะทิได้เลยแล้วคนให้เข้ากันดูเหมือนข้าวเหนียวจะแฉะแต่ว่าไม่แฉะแน่นอนเดี๋ยวเราปิดฝาทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงข้าวเหนียวเขาก็จะดูดน้ำกะทิเข้าไปแล้วก็เริ่มเซ็ตตัวกะทิพี่ลูกชิ้นแนะนำให้ใช้หัวกะทิล้วนๆแบบไม่ผสมน้ำอันนี้พี่ลูกชิ้นซื้อมาจากร้านทำกะทินะคะเขาก็คั้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงก็จัดการคนสักหนึ่งรอบเพื่อให้ตัวข้าวเหนียวกับกะทิเนี่ยเข้ากันอย่างทั่วถึงอันนี้ข้าวเหนียวมูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเม็ดสวยมากไม่เละเลยอันนี้จากการสังเกตนะคะพี่ลูกชิ้นคิดว่าสูตรที่ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนิดนึงเนี่ยจะมีความเงาสวยกว่าแล้วแต่สูตรแล้วแต่ความชอบเลยนะคะถ้าใครจะใส่น้ำมันลงไปเนี่ยก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะต่อ1กิโลกรัมอันนี้พี่ลูกชิ้นก็เพิ่งหัดทำข้าวเหนียวมูนนะคะแต่ออกมาเนี่ยรสชาติหอมหวานมันอร่อยเป๊ะเลยเดี๋ยวพี่ลูกชิ้นจะเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปแจกให้กับลูกค้าที่มาซื้อของที่ร้านค้าหน้าบ้านตอนเย็นนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้พี่ลูกชิ้นล้างเปลือกด้านนอกจนสะอาดแล้วแล้วก็หั่นแบบติดเปลือกใส่ลงไปน้ำมะม่วงจะได้ไม่ไหลมารวมกับข้าวเหนียวสำหรับใครที่อยากมูนข้าวเหนียวกินเองทำตามสูตรพี่ลูกชิ้นได้เลยรับรองว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยสำหรับลูกค้าที่มาซื้อของร้านค้าหน้าบ้านวันนี้ก็จะได้ชิมด้วยนะคะติชมกันได้เลยพี่ไก่มาพอดีคนนี้ก็คือคนที่สอนข้าวเหนียวมูนให้กับพี่ลูกชิ้นพี่ไก่บอกว่าตอนนี้กำลังทดลองทำไข่หงส์อยู่ถ้าได้สูตรคงที่แล้วจะมาสอน
เมื่อ